สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับจันอีกแล้วนะคะ วันนี้พาลูกค้ามาดูเป็นรถเข้าใหม่นะคะ เป็นเจ้า NISSAN Note นะคะ ห้าประตูสีแดงของเรานะคะ เข้าใหม่สดๆร้อนๆเลยนะคะ คุณลูกค้า คันนี้นะยังไม่ได้ล้างทำความสะอาดนะคะ ถ้าล้างทำความสะอาดแล้วสวยงามแน่นอนนะคะ คันนี้ อ่า เดี๋ยวจันพาลูกค้าไปดูด้านหน้าตัวรถกันก่อนเลยนะคะ ด้านหน้าตัวรถนะคะ ในแบรนด์นิสสันนะคะ จะได้กระจังหน้าแบบ V Motion นะคะคุณลูกค้านี่อ่าเห็นไหมคะ ไฟหน้าเดิมโรงงานนะคะ คุณลูกค้า กระจังหน้าก็จะเป็นสีโครเมียมนะคะ กันชนหน้าสีเดียวกับตัวรถนะคะ ไฟเลี้ยวก็จะได้เป็นไฟเลี้ยวกระจกมองข้างนะคะ ในส่วนของล้อแม็กจะได้เป็นแม็กอลลอยเดิมโรงงานนะคะ ยางเดี๋ยวเราเปลี่ยนให้ใหม่นะคะ คุณลูกค้าในวันรับรถนะคะ เปลี่ยนถ่ายของเหลวน้ำมันเครื่องให้นะคะ คือออกไปพร้อมใช้งานเลยไม่ต้องทำอะไรเพิ่มเติมแล้วนะคะ คันนี้เป็น NISSAN Note นะคะ เครื่อง หนึ่งจุดสอง อี เครื่อง หนึ่งจุดสอง อี นะคะ เกียร์ออโต้ปี สองพันสิบเก้า นะคะ คุณลูกค้า ราคาขายคันนี้อยู่ที่ สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ คนซื้อ เครดิตดีฟรีดาวน์เลย ฟรีค่าจัดค่าโอนนะคะ ออกรถศูนย์บาทไปเลยขับฟรีอีก เก้าสิบ วันนะคะ นี่ ด้านข้างก็จะเป็นเซ็นทรัลล็อกนะคะ กุญแจก็จะได้เป็นกุญแจรีโมทนะคะ คุณลูกค้า กระจกปรับไฟฟ้านะคะ พวงมาลัย power นะคะ เครื่องเล่นนะคะ เป็นวิทยุ ซี ดี เอ็ม พี สาม นะคะ แอร์ก็จะได้เป็นแอร์ออโต้นะคะ เกียร์ออโต้ได้เป็นเบาะผ้านะคะ ตัดลูกเล่นอ่า สีขาวตัดสีเบจนะคะ สีดำ สีดำตัดกับสีขาวนะคะ คุณลูกค้า สวยงามมากๆนะคะ ขนาดยังไม่ได้ล้างทำความสะอาดนะ สภาพรถยังสวยขนาดนี้ ถ้าล้างทำความสะอาดเสร็จแล้วอยากให้ลูกค้ามาชมที่ร้านนะคะ เดี๋ยวเราไปดูด้านท้ายตัวรถกันโอเค ในส่วนของด้านท้ายตัวรถคันนี้นะคะ นี่เดิมโรงงานเลยนะคะ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำหรือว่าน้ำท่วมแน่นอนนะคะ เรารับประกันเครื่องและเกียร์ให้ หก เดือน หนึ่งหมื่น กิโลเมตรนะคะ นี่คุณลูกค้า NISSAN Note สีแดงนะคะ สวยมากๆนะคะ คันนี้ ออกรถศูนย์บาทนะคะ สภาพรถโดยรวมคือดีมากๆนะคะ คุณลูกค้า เดี๋ยวเราจะลองเปิดกระบะ อ่า นี่ห้องโดยสารด้านหลังกระจังหน้าเมื่อกี้นะคะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจนะ สามารถติดต่อจันเข้ามาได้เลยนะคะ ที่เบอร์ใต้ล่างคลิปนี้นะคะสำหรับคลิปนี้จันก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าเป็นรถรุ่นไหนฝากติดตามมาด้วยนะคะ